สีกับภาพยนตร์ในปัจจุบัน ถือว่าเป็นสิ่งที่แทบจะแยกจากกันไม่ได้ มันคงจะแปลกน่าดูหากเราชม Avengers Endgame แบบไร้สีสันทั้งเรื่อง หรือดูอวตารแบบหนังขาวดำ สีในภาพยนตร์ไม่ได้เพียงแค่ทำหน้าที่รังสรรค์ความสวยงามผ่านภาพไปถึงสายตาคนดู แต่ยังมีผลต่ออารมณ์ ความรู้สึก และการบอกเล่าเรื่องราวผ่านเฉดสีแต่ละฉาก
Many cinematographers hone in or focus on lenses, on camera, on stock, on the medium itself. And something that I really love, and which I think is the most potent aspect of cinematography or thinking about and imagery tells stories, is color itself. They do have a very unconscious effect, physical effect on you when you watch a movie.
วิวัฒนาการของสีกับภาพยนตร์ เริ่มต้นขึ้นเมื่อปีคศ 1895 Annabelle Serpentine Dance ภาพยนตร์สั้นขนาดความยาว 45 วินาที ที่บอกเล่าเรื่องราวของนักเต้นสาวแอนนาเบลมัวที่แสดงท่าทางการเต้นอยู่หน้ากล้อง คือหนังสั้นสีเรื่องแรก โดยใช้วิธีการระบายสีลงไปที่แผ่นฟิล์มแบบตรงๆ ในทุกๆเฟรมโดยในเริ่มแรกของสีในหนังนั้นส่วนใหญ่ สีมีหน้าที่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงความสวยงาม หรือบอกเล่าเรื่องราวแนวเหนือจริง ซึ่งภาพยนตร์เรื่อง Nosferatu ภาพยนตร์แวมไพร์คลาสสิกของ F.W. มัวเนาไม่เหมือนกับเรื่องอื่น ซึ่งหนังใช้วิธีการย้อมสีแบบ tinting หรือการย้อมสีสีเดียวเข้าไปในฟิล์มแบบโดยตรง เพื่อใช้สีต่างๆ เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร สร้างบรรยากาศความลึกลับน่ากลัว รวมไปถึงการแบ่งแยกสี เพื่อบ่งบอกเวลาที่แตกต่างกันไปจนมาช่วงปลายยุคปี 1930 เทคโนโลยีในการทำสีภาพยนตร์แบบ Technicolor Three Strip ได้ถูกพัฒนาขึ้น ก่อให้เกิดหนึ่งในฉากจำมากที่สุดของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ จากเรื่อง The Wizard of Oz วินาทีที่โดโรธีหญิงสาวตัวเอกของเรื่องได้เปิดประตูเข้าสู่โลกของพ่อมดออส ที่สีของภาพได้เปลี่ยนจากสีน้ำตาลเข้มสีเปีย ไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยสีสันและความสดใสทำให้เกิดปรากฏการณ์วิธีการเล่าเรื่องแบบใหม่ทำให้สีไม่ได้เป็นแค่ภาพแทนของโลกปกติ แต่สีในเรื่องยังเป็นเหมือนตัวละครสำคัญตัวหนึ่ง ที่ได้ถูกเขียนอยู่ในเรื่องราว หมุดหมายสำคัญจากเรื่อง The Wizard of Oz ทำให้เราได้เห็นภาพยนตร์ที่มีสีดูใกล้เคียงกับสิ่งที่ตาเห็น ซึ่งในหนังยุคใหม่ สีเป็นองค์ประกอบสำคัญที่แทบจะปรากฏอยู่ในทุกสิ่ง ทั้งในฉาก prop สีผม แสง และเครื่องแต่งกายใน Baby Driver สีชุดของตัวละครเชื่อมโยงกับ character และโลกของตัวละครต่างๆในเรื่อง ชุดของเบบี้นั้นส่วนใหญ่แทบมีเพียงสีขาวและดำ ซึ่งอาจบ่งบอกได้ถึงโลกที่ต่างกันสุดขั้วของตัวละครเบบี้ที่สีดำคือโลกแห่งอาชญากรรมที่ทำงานเป็นสิ่งนักขับให้พวกนอกรีตผิดกฎหมาย กับอีกด้านที่เป็นสีขาวที่คอยอยู่ดูแลโจเซฟ ชายพิการหูหนวกพ่อบุญธรรม และการได้พบรักกับเดโบรา ชุดสีแดงของแบทบ่งบอกถึง character ที่บ้าระห่ำ สูทสีเทาของด็อกบ่งบอกถึงความเลว
Now, I don't think I need to give you the speech about what happens when you say no, how I could break your legs and kill everyone you love, because you already know that, don't you?
และความดีที่ผสมอยู่ในคนเดียวกัน
This should be enough to get you across the border. From there, it's on you. Don't trust anyone but each other. And don't ever look back. Run.
ใน The Sixth Sense สีแดงใช้เพื่อเชื่อมโยงกับสัญลักษณ์ของความตาย ทั้งกลอนประตูห้องใต้ดินที่ตัวละครผีอย่างด็อกเตอร์มัลคอมอาศัยอยู่ หรือเมื่อตัวละครเอกอย่างโคลเห็นสีแดง เรามักจะเห็นในสิ่งที่เราไม่อยากจะเห็น เราสามารถทำความเข้าใจทฤษฎีสีกับภาพยนตร์ โดยการแบ่งสีออกมาเป็น 3 ส่วนง่ายๆ คือ ตัวเนื้อสี ความเข้มข้นของสี และความสว่างของสี เริ่มต้นกันที่ตัวเนื้อสีหรือ hue คือสีโดยตรงที่เราเห็น เช่นสีเขียว สีแดง สีฟ้า สีส้ม ซึ่งแต่ละสีนั้นก็มีความหมายในตัวของมัน ซึ่งสีแดงอาจหมายถึงความรัก ความลุ่มหลง ความเกลี้ยกล่อม ความอันตราย สีฟ้า ความโดดเดี่ยว ความหนาวเย็น ความหดหู่ เงียบสงบ หรือสีเขียวที่บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ ความชั่วร้าย สีสันที่มากมายบ่งบอกถึงอิสระในการสร้างภาพยนตร์ ภาพยนตร์ส่วนใหญ่ใช้สีสันหลากหลายเป็นองค์ประกอบ แต่ยังมีภาพยนตร์อยู่ส่วนหนึ่งที่สื่อสารงานภาพผ่านโทนสีโทนหลักเพียงไม่กี่สี เช่นภาพยนตร์เรื่อง 300 ของแซ็ก สไนเดอร์ หรืออีกหนึ่งภาพยนตร์คลาสสิกอย่าง The Matrix ที่ใช้สีเขียวในการสร้างโลกสุดล้ำเหนือจินตนาการ ส่วนของสีส่วนที่ 2 Saturation หรือความเข้มข้นของสี คือส่วนที่ช่วยกำหนดค่าสีว่าสีมีความสดมากหรือสดน้อย หลายฉากของหนังสงคราม หรือหนังโลกหลังวันหายนะ ใช้กระบวนการ post production ย้อมสีภาพให้มีความสดลดลงอย่างมาก จนเกือบแทบจะเห็นเป็นขาวดำ ให้อารมณ์ของโลกในสงครามหรือหายนะ ที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายและเยือกเย็น อวตารของเจมส์คาเมรอนใช้การนำเสนอโลกของดาวแพนดอร่าผ่านสีสันที่มีความสดเกินกว่าในโลกของความเป็นจริง ซึ่งสะท้อนภาพของความแฟนตาซีและจินตนาการ นอกจากนี้ Saturation ยังสามารถบ่งบอกพลังของตัวละคร ในภาพยนตร์เรื่อง Glass ของเอ็มไนท์ ชยามาลาน แต่ละตัวละครในเรื่องจะมีสีประจำตัวเป็นของตัวเอง สีเขียวกับเดวิด เหลืองกับเควิน ม่วงกับอีไลจาซึ่งเมื่อตัวละครอ่อนแอ ชุดที่ใส่จะมีสีอ่อน แต่เมื่อตัวละครได้แสดงพลัง หรือมีความแข็งแกร่ง ชุดที่ใส่จะมีสีเข้ม ส่วนที่ 3 brightness brightness คือค่าความสว่างของสี ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีส่วนใหญ่เลือกใช้สีในโทนสว่าง ในทางกลับกัน หนังอาชญากรรมเลือกที่จะใช้สีในโทนที่ค่อนข้างมืด เพื่อคุมโทนบรรยากาศความไม่น่าไว้วางใจ อีกหนึ่งตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจน คือซูเปอร์แมนเวอร์ชันต้นฉบับของริชาร์ด ดอนเนอร์ กับ Man of Steel ของแซ็ก สไนเดอร์ ที่มันคือหนังซูเปอร์แมนเหมือนกัน แต่ต่างกันแค่โทนภาพ แต่ภาพยนตร์เหมือนออกมาคนละเรื่อง หลักการออกแบบสีในภาพยนตร์ส่วนใหญ่ ใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Color Scheme ในการออกแบบสีต่างๆ โดยแบ่งออกเป็นสีแบบหลักๆ ได้แก่ Monochromatic คือการใช้แค่สีเดียว Analogous คือการใช้สีโทนใกล้เคียง เช่นชมพูกับม่วง หรือเหลืองกับส้ม Complementary การใช้สีคู่ตรงข้าม เช่นแดงกับเขียว หรือส้มกับฟ้า Triadic ใช้3สีตรงข้ามกัน โดยอิงจากวงล้อของสี หลักการต่างๆของสีเหล่านี้ช่วยแสดงให้เห็นถึงสมดุลและความลื่นไหลของภาพ การใช้สียังสามารถดึงดูดความสนใจด้วยการใส่สีที่อยู่นอกเหนือจากภาพโดยรวม อย่างตัวละครเด็กสาวชุดแดงใน Schindler's List หรือหนังอย่าง Sin City ที่ใช้สีบนหนังที่แทบทั้งหมดเป็นขาวดำ สุดท้ายแล้วทฤษฎีต่างๆของสีและภาพยนตร์เป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่มีสิ่งใดกำหนดตายตัว สีดำอาจหมายถึงความชั่วร้าย แบบชุดของดาร์ธเวเดอร์ แต่ชุดของซุปเปอร์ฮีโร่อย่างแบทแมนก็มีสีดำเหมือนกัน หนังของผู้กำกับอย่างเวส แอนเดอร์สัน หลายเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวที่มีปัญหาและหดหู่ กลับใช้โทนสีสว่างสดใส เหมือนออกมาจากหนังสือการ์ตูน แต่หนังที่สร้างมาจากหนังสือการ์ตูน กลับใช้โทนสีที่มืดและสมจริง เหมือนหลุดออกมาจากหนังสงคราม หนังในยุคหลังแทบทุกเรื่องมีสีเป็นองค์ประกอบหลักของภาพ และภาพหลายภาพทำให้เราหวาดกลัว ดีใจ ซาบซึ้ง สีเหล่านี้มันช่วยขับเคลื่อนอารมณ์ความรู้สึก ไม่ใช่มีเพียงแค่ความสวยงาม แต่มันยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย ซึ่งบ่งบอกถึงสิ่งที่นักทำหนังได้แฝงไว้ ทุกสีที่เปลี่ยนไปในแต่ละฉากล้วนแล้วก่อให้เกิดความรู้สึกใหม่ และภาพจำที่ติดอยู่กับพวกเรา ไปนานเท่านาน